สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบ่งปันความสุข by Pui Channel นะคะ วันนี้ปุ้ยจะชวนทุกคนทำน้ำพริกตาแดงค่ะ อร่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แซ่บมากเลยค่ะ กินกับผักสดหรือว่าผักต้มก็อร่อยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบน้ำพริกแดงของเรานะคะ ก็จะมีพริกแกวแห้ง 200 กรัมนะคะ กระเทียมแกะเปลือก 100 กรัม แล้วก็มะม่วง 1 ลูกนะคะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นมะม่วง3ฤดูค่ะ แล้วก็น้ำมะขามนะคะ กะปิ 1 ช้อน น้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งช้อนนะคะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็กะปิ ใส่ทั้งหมดลงไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียด ตำจนกว่าจะละเอียดนะคะ ถ้าอยากให้พริกละเอียดง่ายนะคะ ก็นำพริกมาแช่น้ำก่อน จะได้ตำง่ายนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณเลยนะคะ อร่อยแซ่บมากค่ะ ไม่ต้องใส่ชูรสก็อร่อยนะคะ พอตำจนแหลกประมาณนี้นะคะ ก็ใส่น้ำมะขามไปประมาณ2ช้อนนะคะ
ใส่เรื่อยๆน้ำมะขาม
อ๋อ ต้องใส่ ค่อยๆใส่เรื่อยๆใส่เพื่ออะไร ใส่ให้ตำง่ายเหรอ
มันเปรี้ยวมันออกหวานดี
อ๋อ
ดีกับมะนาวนะ
น้ำพริกแดงเราจะไม่ใส่มะนาวนะคะ เราจะใส่เป็นมะขาม จะได้ออกเปรี้ยวออกหวาน ถ้าปุ้ยอยากกินน้ำพริกแดงนะคะ ต้องขอให้ป้ามุ้ยตำเลยนะคะ เพราะว่าป้ามุ้ยตำอร่อย เครื่องพอดีนะคะ แต่น้ำพริกแดงเนี่ยจะเผ็ดแล้วก็ออกเปรี้ยวนะคะ เวลาขยำกับข้าวร้อนๆนะคะ แล้วก็ไข่ต้มผักสดนะคะ โอ้โห อร่อยมากค่ะ นอกจากน้ำมะขามแล้วเรายังใส่มะม่วงสับด้วยนะคะ เป็นอะไรที่ปุ้ยชอบมาก กว่าจะได้กินน้ำพริกแดงแสนอร่อยนะคะ คอก็เกร็งเลยค่ะ คอคนตำนะคะ ไม่ใช่คนถ่าย <laughs> ต้องทยอยใส่ น้ำมะขามไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวกระเด็นนะคะ พอตำจนละเอียดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่มะม่วงสับลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็จะตำให้มะม่วงกับน้ำพริกเข้ากันนะคะ น้ำปลาเราจะใส่ทีหลังใช่ไหม
ก็แบ่งกินทีละน้อยละน้อยน้ำปลาใส่แล้วคนๆอยากได้แค่ไหนก็
อ๋อ
พอ
อันนี้มันเก็บได้นานกี่วัน
ไม่เสีย
ไม่
พริกแดงไม่เสีย
ถ้าไม่ใส่ มะม่วง
ไม่เสียเลย
ถ้า ถึง
ใส่ก็ไม่เสีย
อ๋อ
เพราะมันของดิบหมด
ต้องเก็บอยู่ในตู้เย็น
คนเขากลัวเสียเขาก็ใส่ตู้เย็น ต้องใส่
เสร็จแล้วก็ตำให้เข้ากัน น้ำลายไหลเลยนะคะ แต่ช่วงนี้มะม่วงจะหายากหน่อยนะ แต่ถ้าบ้านใครมีมะม่วงสามฤดูก็จะ ได้กินอยู่
พริกมันแดงดีจัง
แดงสวยมาก
มันก็ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ป้ามุ้ยก็เอาน้ำปลานะคะ ลงไปล้างในครก แล้วก็เทใส่นะคะ สีแดงจัดจ้าน แล้วเวลา จะกินก็ค่อยๆเติมน้ำปลาลงไปนะคะ
ละลายเอา
คนโบราณเขาจะกินแบบนี้นะคะ ละลาย ค่อยๆละลายน้ำปลาขยำเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานคู่กับผักสดกันค่ะ น้ำพริกแดงรสจัดจ้านพร้อมเสิร์ฟค่ะ กินกับผักสดหรือว่าผักต้มก็ได้นะคะ วิธีทำง่ายมากเลย สามารถเก็บไว้ได้หลายวันเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ